เอ่อพี่เสกพี่เสกโลโซ
ครับ
ก็จู่ๆก็มีการเหมือนกับเขียนจดหมายอันนี้ภรรยาคุณกานต์เนี่ยเขาเป็นคนเอามาโพสต์นะฮะ
เออเออ
เขียนจดหมายว่าจะไม่ขอช่วยงานราชทัณฑ์อีกแล้ว
งานที่ต้องออกมานอกราชทัณฑ์พวกไปเล่นดนตรงดนตรีอะไรพวกนี้
อ่า เล่นคอนเสิร์ต
อ่าก็จะไม่ไม่เอาแล้วเพราะว่า ราชทัณฑ์เนี่ยอะไรอ่ะไม่ให้เกียรติเขา
ไม่ให้เกียรติครอบครัวคุณเสก
ก็เพราะเรื่องเรื่องมันมาจากอะไร
วันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยที่ทัน
วันที่คุณเสกโลโซร้องเพลงคุณทักษิณน่ะ
ทัณฑสถานหญิงกลางจัดงาน
เขาจัดงาน
ครับ
แล้วก็คุณเสกโลโซก็ขึ้นร้องเพลง
อ่า
อ่าเล่นกีตาร์คุณทักษิณร้องเพลงใจสั่งมา
ก็เห็นเขาว่าว่าจริงเห็นเขาว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆคุณกานต์เนี่ยจะพาตั้งใจจะพาลูกสาวเนี่ยไปที่งานนะฮะแต่ทีนี้ปรากฏว่า
อ่า ทีนี้เมียของคุณเสกยังไงฮะ เออเออฮะ
เอาว่าเจ้าหน้าที่ของทัณฑสถานหญิงกลางไม่ให้เข้า
อืม
แล้วก็เหมือนกับเกิด ปัญหากันอะเกิดปัญหากันที่ทัณฑสถานหญิงกลางอะแหละไอ้นี่จะเข้าไอ้นั่นไม่ให้เข้าสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นว่าคุณเสกเนี่ยเหมือนเขียนหนังสือออกมาแบบนี้เลยว่า
เออ อืม เขาบอกมีจังหวะที่คุณกลางโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะที่หน้าทัณฑสถานเนี่ยนะลองไปดูไหมฮะ
อ่าอ่า ครับ อ่าหน้าเรือนจำหน้าเรือนจำ
น้องกวางรออยู่ในห้องนี้เพื่อที่จะเจอพ่อแค่เนี้ย และพ่อเป็นคนนัดเองอยากเจอลูกในวันที่สาม วันเกิดของลูก กวางมารอสี่ชั่วโมงไม่ได้เข้าอันนั้นลูกของเสกเขา วันนี้วันเกิดกวางก็คงอยากเจอพ่อ แล้วตอนเย็นพ่อจะออกไป birthday กวางได้ไหม ก็ไม่ได้ แล้วนี่พ่อเป็นคนนัดเองผบ.เรือนจำเป็นคนนัดเอง แต่ไอ้พวกนี่มันไม่รู้เรื่องเลย ภาษีกูก็จ่าย พวกมึงก็รับเป็นเงินเดือน เดือนนี้กูจ่ายภาษีแปดแสนบาท อ่ะ แดกภาษีกูเนี่ยทำอะไรให้กูบ้างมั้ยเนี่ยเกี่ยวกับสถาบันบันเทิงเนี่ย ทำอะไรให้บ้างปะ กระทรวงบันเทิงแม่งน่าจะมีนะกูว่า น่าทุเรศว่ะ
คือก่อนจะมีหนังสือของคุณเสกที่เขียนเป็นลายมือออกมาพี่ติ่งก็คุณกานต์เนี่ยเขาเขาไลฟ์เขาไลฟ์ไอ้ไอ้คลิปเมื่อสักครู่ที่ได้ดูเนี่ยเป็นไลฟ์
อืมอืมอืม เออไลฟ์ว่า
ไลฟ์อยู่หน้าทัณฑสถานเลย
ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปหาคุณเสกโลโซ
วันเกิดลูกสาวพาลูกสาวมารอกล่าวว่าจะได้เข้าไปเจอคุณพ่อที่งานเนี้ยแล้วปรากฏว่าก็เข้าไม่ได้อ่าก็เลยบ่นยาวเลยฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกมึงอะรับเงินเดือนจากภาษี
อืม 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 ฮะ เนี่ยก็ ภาสงภาษีก็มานะฮะ
อ่าส่วนกูเนี่ยจ่ายภาษีเนี่ยเดือนนี้แปดแสน นี่
ไม่ไม่ต้องไปอ้างเรื่องภาษีก็ได้อ้างว่าพี่เสกนี่ก็ทำคุณประโยชน์ให้กับเรือนจำเยอะแยะ
พูดเรื่องนั้นดีกว่า
เออไปพูดเรื่องนั้นเนี่ยภาษีว่า
เอากับคุณกานต์ก็พูดไปแล้ว
เออพูดแล้ว
คุณกานต์เขาพูดไปแล้ว
เออ
นะฮะเนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็มีหนังสือคุณเสกออกมานะฮะเป็นลายมือเมื่อสักครู่ที่ที่ขึ้นให้ตอนแรกเลย
อืม ฮะ
นะฮะเอาเอารายละเอียดหน่อยไหมพี่ติ่ง
อ่ะฮะ
คุณคุณเสกพี่เสกโลโซเนี่ยก็แจ้งความประสงค์จะยุติหน้าที่ยุติการทำหน้าที่ที่ต้องออกไปช่วยงานราชทัณฑ์นอกเรือนจำทุกประเภทฮะตั้งแต่วันที่เขียนเป็นต้นไปเลยฮะ
อืม อืม
ด้วยเหตุที่ว่าเหมือนกับทางราชทัณฑ์เนี่ยไม่ให้เกียรติครอบครัวของคุณเสก จากปัญหาที่เกิดขึ้นในไลฟ์ของคุณกานต์ในวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาข้าพเจ้าขอรับรองว่าเป็นความต้องการของข้าพเจ้าคนเดียวอย่างแท้จริงและปัญหาสุขภาพที่สาหัสของข้าพเจ้าด้วยทั้งทางร่างกายและจิตใจแล้วก็ลงวันที่ไว้วันที่สี่ธันวาคมนี่นะฮะก็
อืม
ทีนี้ฮะคุณกานต์เนี่ยเขาแชร์ข้อความนี้แล้วก็ลงเขียนข้อความต่อไปอีกบอกเนี่ยพี่เสกเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้แกให้คนมารับครอบครัวเนี่ยคือคุณกานต์กับลูกสาวตั้งแต่เก้าโมงกว่าแต่ทุกคนก็ไม่ทำให้ไหว้วานทุกคนร้องขอทุกคนนะสุดท้ายก็ไม่ได้เจอกันสองพี่เสกเนี่ยสุขภาพจิตเสียมากนะฮะทั้งเมื่อวานทั้งวันก่อนที่เขาไม่ได้เจอลูกเจอเมียสามฮะวันนี้มีคนเดินมาบอกว่า
เออ
เอ่อบอกคุณเสกโลโซว่าไม่ให้เมียเสกเข้านี่นะฮะ
อืม
คุณทราบไหมมันมีข้อกฎหมายริดรอนสิทธิมนุษยชนโน่นนี่นั่นนะเขายกข้อความมาต่างๆนานาแต่ท้ายที่สุดก็คือเอาเป็นว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคือวันครบรอบวันเกิดลูกสาวยี่สิบห้าปีก็ตั้งใจว่าจะให้เจอคุณพ่อแล้วแล้วพอไม่ได้เจอเจ้าหน้าที่กีดกันทั้งที่เป็นงานที่จัดขึ้นแล้วคุณเสกก็ไปเล่นดนตรีด้วยเนี่ย
ครับ อืม อืม
อ่ามันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาทีนี้ล่าสุดก็อยากให้ฟังอีกมุมหนึ่ง
อืม ครับ
อ่าอีกมุมหนึ่งก็คือมุมของผู้จัดงานทัณฑสถานหญิงกลางพี่ติ่ง
ครับ
ก็ร่อนเอกสารชี้แจงในกรณีนี้เลยนะฮะเอ่อเห็นบอกว่าเป็นทางผอ.ทัณฑสถานหญิงกลางนะฮะคุณวลัยลักษณ์ชุ่มชื่นผู้ เอ่อเขาบอกว่าไอ้กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยที่คุณกานต์ไลฟ์แล้วก็พี่เสกแจ้งความจำนงว่าจะไม่ทำงานให้ราชทัณฑ์อีกแล้วเขาบอกว่าทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ย ไม่ได้กีดกันนะไม่ได้กีดกันคุณกานต์แล้วก็ลูกสาวไม่ให้เข้าไปในทัณฑสถานหญิงกลางเพื่อเจอผู้ต้องขังแต่ทีนี้มันมีการจัดงานเกิดขึ้น
อืม
มันมีการจัดงานเกิดขึ้นแล้วงานเนี้ยเขาบอกว่า งานของทัณฑสถานของราชทัณฑ์นะพี่ติ่งมันต้องมีการดูแลรักษาความปลอดภัย
อืม ครับ
มันต้องมันมีทั้งระดับผบ.ผู้หลักผู้ใหญ่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาความปลอดภัย การใช้คนนอกเข้าไปง่ายๆอ่ะ มันไม่ได้ไง
อืม
อ่าอันนี้ในมุมของของทัณฑสถานหญิงกลางนะที่เขาชี้แจงออกมานะฮะ
ฮะ
มันมีกฎระเบียบอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ
เอาจริงๆคุณกานต์ก็เคยไปเยี่ยมคุณเสกก็เยี่ยมได้ทุกครั้งนะ
เออ ก็ก็ใช่
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็คือเขาเขาจัดงานคุณเสกไม่ได้อยู่ในเขาเรียกไม่ได้อยู่ในเรือนจำของตัวเอง
ฮะ อืม
มาเป็นแขกในทัณฑสถานหญิง
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะมาเล่นมาเล่นดนตรี
ใช่ฮะ อืม
แล้วคุณกานต์ก็มาแล้วก็ทางนี้ก็ มีเขาเรียกว่ามีกฎระเบียบอะ
อืมอืม
ทำให้ไม่ได้เข้าไป
อ่าเขาเขาก็แจ้งมาว่าเขามีกฎนั่นแหละ
เขาก็ชี้แจงว่ามันมันมีกฎระเบียบของเขา
ครับ
ก็ไม่ได้เข้าจริงๆอะเขาไม่ให้เข้าจริงๆ
ฮะ อืมอืม
ก็เลยพี่เสกก็น้อยอกน้อยใจแหละถึงทำจดหมายมาบอกว่างั้น ไม่ให้เกียรติผมอย่างนี้ผมก็ไม่ไปเล่นให้แล้ว
ครับ
ถ้าเรือนจำจัดงานที่ไหน
คือคือเขาบอกงี้พี่ติ่งว่างานเนี้ยคือแขกที่จะเข้าไปได้อะเขามีรายชื่อ list มาเลยทีเนี้ยมันไม่มีรายชื่อของคุณกานต์กับลูกสาวเจ้าหน้าที่เขาบอกอ่ะในเมื่อมันไม่มีรายชื่อมาแบบเนี้ยเขาก็จำเป็นต้องไม่ให้เข้าเอาพูดง่ายๆนายมา
เออเออ อืม อืม
นายมาเขาขอให้รักษาความปลอดภัยสูงสุดอ่าแล้วทำไงก็รายชื่อไม่มีก็ไม่ให้เข้า
แล้วแล้ว แล้วคุณกานต์เขาเขารู้ได้ไงว่ามีงานวันนี้
ก็คงจะคุยกับคุณเสกหรือเปล่าเพราะคุณเพราะคุณเสกบอกว่าคุณกานต์อ้างว่าพี่เสกเนี่ยรู้ว่าเดี๋ยวจะพาลูกสาวเข้าไปและขอให้คนออกไปรับลูกสาวกับเมีย
อ๋อ อืม อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค
แต่ก็ไม่มีคนทำให้เขาอะไรอย่างนี้
โอ้นี่นะฮะ
เนี่ยฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ
ระบบราชการนี่ระเบียบมันก็ต้องเป็นระเบียบนะก็ไม่กล้า
อันนั้นคุกนะพี่
เพราะชุเออเพราะว่า
คุกนะ
ก็ใช่ดิเพราะว่าเพราะว่าคุกนี่ตอนนี้มันมันมีเรื่องเยอะเนี่ย
หรือคุณกานต์มองว่าอาทิเอาไอ้ นางแบบจากจีน
ไม่
import เข้ามาเข้าได้
ไม่ใช่ ตอนนี้เรือนจำเขายิ่งต้องเข้มงวด
เข้มกว่าเดิม
คุณเข้าใจเปล่า
ครับ
ถ้ายังไม่มีข่าวไอ้คนจีนเอานางแบบเข้าไปเนี่ยผมว่าน่าจะได้เข้าแต่ว่าพอตอนนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ารัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยออกกฎระบงระเบียบเรือนจำต่างๆมันต้องเข้มงวดก็เลย
เออเออ เอาเป็นไปได้อะ ครับ ทุกอย่างคือเคร่งหมด
นิดเดียวก็ไม่ให้มดลอดเข้าไปอ่ะเพราะว่ามันมีเรื่องไง
เออเออ ครับ
ถ้าเกิดไม่มีเรื่องไอ้คนจีนเนี่ยก็น่าจะแบบน่าจะเข้าได้
ก็อาจจะหย่อนโอ้ยอย่าไปว่าเขาเลยเขาอาจจะเข้มงวดอยู่แล้วก็ได้
อ่า อ่ามันเป็นระเบียบฮะเพราะเป็นระเบียบเนี่ยเวลาอ้างระเบียบมันถูกตลอดนะฮะ
ครับ
ถ้าคุณอ้างระเบียบนะ
เออ
แต่สิ่งที่คุณกานต์พูดเนี่ยคือว่าแหมคุณเสกเขาก็ทำประโยชน์ให้เรือนจำตัวเองก็เสียภาษีนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นก็เรื่องจริงแต่ว่าเรื่องระเบียบเนี่ยเมื่อถึงที่สุดถ้าคุณเป็นเถนตรงตามระเบียบมันก็ไม่ได้ฮะ
ครับ อ่าว่ากันด้วยลายลักษณ์อักษร
อ่าอ่าถ้าคุณเอาระเบียบเนี่ยไปจับกับเอเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ฮะ
มันก็จะงามไส้เหมือนกัน
มันก็ผิดระเบียบกันจุ๋ยเลย
มันก็ผิดหมดอะผิดหมดอะเออ
จะเอานางแบบเข้าไปได้ไงล่ะ
เออ
ใช่ไหมฮะเออเนี่ยอ่ะเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
ครับ
นะครับ